โอ้น้องเอ๋ยน้องพี่จากไป เมื่อไรน้องจึงจะได้คืนมา ดวงใจพี่จ๋า น้องมา ทิ้งพี่ให้อยู่ลำพัง ดังเรือน้อยลอยทะเลว้าเหว่สิ้นหวัง เสียงสั่ง ยังฟัง หัวใจ แว่วดัง ฟังคล้ายเธอมาคร่ำครวญ มองท้องนาหวนให้ใจหาย ไม่ วายคิดไปถึงข่าวอบอวล เคยมีน้องอยู่ชื่นชวน เย้ายวนและชวนสวาทตรึง มาครานี้ ดวงใจพี่ไม่คิดถึง ทิ้งพี่ รำพึง คะนึงถึงอยู่ยอดพระทู คู่ใจ มองท้องนาหวนให้ใจ หาย ไม่ วายคิดไปถึงข่าวอบอวล เคยมีน้องอยู่ชื่นชวน เย้ายวน และชวนสวาทตรึง มาครานี้ดวงใจพี่ไม่คิดถึง ทิ้งพี่รำพึง คะนึงถึงอยู่ยอดพระทู คู่ใจ.